าม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เซลล์หมิวนะคะ ประจำอยู่ที่ ISUZU บำรุงยนต์สุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะหมิวจะมาแนะนำรถเนาะ ก็คือรถเตรียมส่งมอบลูกค้า ก็คือวันนี้จะแนะนำเป็นรุ่น Spec Cab นะคะ ตัวแต่งพร้อมแม็กเนาะ อ่า เชิญดูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแคปรุ่น S นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวแนะนำการแต่งกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ หน้ายาง สองสี่ห้า นะคะ ตัวนี้จะแต่งแต่งเป็นหน้า สองหลัง สาม นะคะ ในการโหลดนะคะ อ่า เดี๋ยวเชิญภายในนิดนึง โชว์ภายในนิดนึงนะคะ อุ้ยคันนี้เปิดไม่ได้ อ่ะ ดูล้อข้างหลังก่อน หน้ายางข้างหลังจะไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้า สองเจ็ดห้า นะคะ ตัวนี้หน้า สองหลัง สาม ลายแม็กเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นลายไหนตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ก็จะมีลายแม็กลงไว้ให้เลือกเนาะ เชิญดูรอบคันก่อนนะคะ กระบะกว้างมากเลยนะคะ จัดทรงได้สวยงามเท่มากเลยค่ะ เชิญดูภายในนิดนึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เลื่อนลงอัตโนมัติ แล้วระบบเกียร์ อ่ะดูระบบเกียร์นิดนึง เพราะตัวรถก็จะเป็นแบบ standard อยู่แล้ว ระบบเกียร์จะมีทั้งหมด หก เกียร์นะคะ รวมกับเกียร์ถอยเป็น เจ็ด เกียร์ ก็คือตัวถอยจะต้องคีบแล้วดันซ้ายสุดขึ้นบนถึงจะเป็นสัญญาณเกียร์ถอยนะคะ ตัวใหม่เราปรับนิดนึงเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ภายในตัวรถนะคะ ความกว้างนะคะ อ่ะ มาดูตรง double cab เนาะ เปิดได้นะคะ กว้างมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ cab เนาะ ใส่โฟมให้ลูกค้าเรียบร้อย เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวถ้ามีคันไหนที่เตรียมส่งมอบ เดี๋ยวหนูจะมาลงคลิปแนะนำอีกนะคะค่ะ ถ้ายังไงถ้าสนใจปรึกษาได้นะคะ ก็คือ ปรึกษาก่อนออกรถก็ได้เนาะ อยากใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ หนูจัดให้ค่ะ ก็คือเรามาคุยกันก่อน อยากได้เงื่อนไขแบบไหน หนูจัดให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ